Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only 5 minutes and 20 slides that auto-advance every 15 seconds.
คนรู้จักผมในนามเกย์นทีผมเป็นเกย์ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องเรียนนิดหนึ่งสั้นๆว่าผมได้ นิยามคำขึ้นมาเฉพาะตัวผมเอง เมื่อกี้มีคนถามว่าใครเกิดที่นี่ ใครเป็นคนที่นี่ ความจริงผมไม่ได้เกิดที่นี่แต่ผมเป็นคนเชียงใหม่ผมนิยามตัวผมว่าผมเป็นคนนำเข้าชาวเชียงใหม่ และพื้นที่ทุกตารางมิลลิเมตร ของโลกใบนี้เป็นของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แล้วก็ทุกตารางมิลลิเมตรของผืนแผ่นดินของประเทศไทยเป็นของคนไทยทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อในทฤษฎีเรื่องเกิดที่นี่จะต้องทำความดีที่นี่ผมไม่เชื่อผมถือว่าทำดีที่ไหนก็ได้ นะครับถ้าอยากจะทำดี มาเริ่มต้นที่กรณีเริ่มต้นนะครับก็คือเมื่อตอนช่วง ขบวนไม้ดอกไม้ประดับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดออกกฎไม่ให้กระเทยขึ้นไปบนขบวน เพราะว่ากลัวว่าจะทำให้กรรมการสับสน สวยกว่าผู้หญิงและให้คะแนนผิด ผมว่าอันนี้มันเป็นการขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 30 ของเราดังนั้นก็เลยมีการยื่นฟ้องศาลปกครอง ท้ายที่สุดศาลปกครองก็ตัดสินนะฮะเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ให้ ผู้ว่าแพ้ก็คือทุเลาการบังคับคดีกระเทยก็ขึ้นไปบนขบวนได้เรียบร้อยสิทธิของเราได้คืนมา ถัดมาเนี่ยนะครับก็คืออยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วผมเองไม่ได้ต่อต้านเรื่องกระเทยแล้วก็ไม่ได้โปรเรื่องเกย์ไม่ได้โปรเรื่องกระเทยแต่ผมมองว่าเรื่องของกระบวนการในการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยต้องมีมุมคิดก็คือมีความเหมาะสมมีกาลเทศะ หลายคนอาจจะเคยเข้าไปในเว็บแล้วเห็นว่าผมโดนโจมตีเรื่องกรณีต่อต้านเกย์ไพรด์หรือว่าการ มาเดินพาเหรดในเมืองเชียงใหม่ ผมเห็นว่าการจัดงานเกย์ไพรด์เนี่ยต้องจัดอย่างมีระเบียบดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยจัดแบบไม่ค่อย มีระเบียบก็คือมีการประกวดอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทางมากดังนั้นในฐานะที่เป็นเกย์คนหนึ่งประชาชนคนหนึ่งผมก็คัดค้านเรื่องการประกวดเกย์ไพรด์หรือการจัดเกย์ไพรด์แต่ว่าผมไม่ได้ต่อต้านโดยใช้ความรุนแรงนะครับคนอื่นไปใช้นะครับอันนี้ผมก็ต่อต้านคนใช้ความรุนแรงด้วยครับ อันนี้ก็ คือเรื่องราวของคนที่ช่วยกันในเรื่องของ การต่อสู้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าในเรื่องนี้เนี่ยปัจจุบันก็กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ว่าคนทุกเพศเนี่ยสามารถจะทำ ประกันชีวิตก็ยังได้ตอนนี้ถ้าใครที่เป็นเกย์เนี่ย เป็นผู้ชายชอบผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะเดินไปที่บริษัทประกันชีวิตแล้วบอกว่าอยากจะทำประกันชีวิตให้ตัวเองเพื่อที่จะมอบผลประโยชน์ให้คนที่เป็นคู่ชีวิตที่เป็นเพศเดียวกัน เกย์ก็ทำให้เกย์ได้ ทอมก็ทำให้ดีได้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจคุณไม่ต้องไปบอกว่าทำธุรกิจร่วมกันอะไรเดี๋ยวก็สงสัยว่าคุณจะฆ่ากันเพราะธุรกิจ คุณบอกคุณเป็นคู่ชีวิตเขาจะต้องให้คุณถ้าไม่ให้มาหาเกย์นทีนะครับ อันนี้นี่ผมอยากจะเรียนก่อนว่าผมไม่ใช่พวกคนกลุ่มที่ต่อต้านพระตุ๊ดเนนแต๋วผมมีความเชื่อว่าคนทุกเพศสามารถเข้าถึงศาสนาได้ผู้ชายก็บวชได้ใจผมยังคิดว่าผู้หญิงก็ควรจะบวชได้นะครับเพราะฉะนั้นเกย์กระเทยนี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าผ่าตัดแล้วมันจะบวชได้ไม่ได้อย่างไรนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเรามาพูดถึงความเป็นจริงคือเกย์เนี่ยหรือตุ๊ดแต๋วเนี่ยผมคิดว่าบวชได้แต่จำเป็นจะต้องสำรวมล่าสุดนี้เมื่อวานนี้ หลังจากที่กลุ่มเชียงใหม่อารยะไปยื่นหนังสือถึงท่านผอ.สำนักพุทธนะครับเชียงใหม่ก็ได้คำตอบ3ข้อฟังแล้วสบายใจนะครับ1กรณีที่มีการนวดกันนัวเนียที่น้ำพุร้อนแม่ออนนะครับเชียงใหม่ก็ปรากฏว่าพระองค์นั้นเนี่ยได้ถูกปลดออกจากทุกตำแหน่งและกำลังรอผลการตัดสินว่าจะ สึกหรือไม่นะครับนั่นข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือกรณีเจ้าอาวาสวัดดวงดีเนี่ยปรากฏว่าดื่มสุราในวัดเนี่ยติดคุก6เดือนแล้วก็ปรับ 10,000 บาทตอนนี้ท่านก็หายสาบสูญไปนะครับตอนนี้เรากำลังตามตัวอยู่ครับใครพบช่วยแจ้งด้วยมาที่เกณฑ์นทีนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือกรณีที่มีห้างสรรพสินค้ามีกลุ่มพระตุ๊ดเนนแต๋วไปเดินอยู่มากเนี่ยเดินไม่เป็นไรครับพระตุ๊ดเนนแต๋วเดินรีบทำธุรกิจภารกิจเสร็จแล้วรีบกลับแล้วก็สำรวมนะครับจะต้องไม่แต่งชุดที่รัดส่วนทรงในส่วนที่ไม่เหมาะสมหรือเขียนคิ้วทาปากอันนี้ไม่เหมาะสมหรือแสดงกิริยาอาการที่มันออกนอกกรอบไปเราไม่ได้ต่อต้านพระตุ๊ดเนนแต๋วแต่เราต่อต้านพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ ถัดมานี่ก็เป็นเรื่องกรณีที่เราเห็นอยู่เนืองๆนะครับก็คือมีเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยที่มีพฤติกรรมที่อาจจะออกนอกกรอบเพราะฉะนั้นพวกเราในฐานะที่เป็นกลุ่มเชียงใหม่อารยะเนี่ยนะครับเราก็มีหมายเลขโทรศัพท์ให้ติดต่อนะครับซึ่งหมายเลขที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำก็คือ053จำง่ายๆ414141โทรมาได้นะครับถ้านึกอะไรไม่ออกนึกถึงกองบิน41นะครับกด41ไป3ทีเจอผมแน่ครับเราจะคอยตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องราวที่ไม่ถูกต้องของเมืองเชียงใหม่เราต้องช่วยกันมากๆนะครับ กรณีนี้ก็ เป็นเรื่องของเนนเบิร์ตนะครับซึ่งเคยมาชี้แจงมาร้องเรียนอันนี้ก็เป็นคนที่มีประสบการณ์โดยตรงกับพระที่วัดแถวย่านจังหวัดข้างเคียงครับก็ขอบอกก่อนว่าเรื่องต่างๆเนี่ยเราไม่อยากบางเรื่องเราไม่อยากทำรุนแรงเพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนพระพุทธศาสนาก็เป็นว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับคนที่รับผิดชอบจริงๆต้องดูแลครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เคยกระหึ่มกันพักหนึ่งนะครับไม่ได้ต่อต้านบาเกนะครับบาเกก็เที่ยวนะครับบางทีก็เข้าไปก็ดูดีสนุกดีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เคยไปบาเกในยุคนี้เนี่ยก็จะสลดใจเพราะมันจะเจอสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เขาจะต้องขายกันถึงขั้นศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีก็ต้องเอามาขายแล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าไปบาเกไทยเนี่ยก็จะเจอชาวต่างชาติครับจะเป็นคนไทยใหญ่เยอะครับ พม่าผสมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็สลดใจสงสารพวกเขาแต่ที่สำคัญที่สุดที่เรื่องเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ตรงแจ่งหัวรินนะครับบริเวณตรงนั้นมีศาลเจ้าพ่อคำแดงอยู่ด้านในนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าพ่อที่พวกคนเชียงใหม่เคารพสักการะมาหลายร้อยปีดังนั้นการที่มีบาร์ก็ยังไม่พอนะครับดันมามีรูปเป็นรูปผู้ชายนอนแหกขาเอาขาชี้ฟ้าไปครับตรงนั้นเนี่ยผมก็กับกลุ่มเกย์การเมืองไทยก็ทนไม่ได้ก็ร่วมกันลุกขึ้นมาเรียกร้องแล้วท้ายที่สุดเขาก็เอาป้ายลงแล้วครับตอนนี้ก็เอาป้ายใหม่ขึ้นไปแล้วแต่ว่าแทนที่จะเป็นผู้ชายยกขาชี้ฟ้ากลายเป็นรูปดอกไม้สวยงามมากครับ อันนี้ไปยื่นหนังสือกรณีท่าน รองผู้ว่านะครับก็รับหนังสือหลายๆเรื่องครับที่เราดำเนินการและผมอยากจะบอกกับท่านผู้ ฟังที่รักทุกท่านนะครับปัจจุบันว่าอย่านิ่งดูดาย ท่านเนี่ยอยู่เมืองเชียงใหม่ได้อาศัยผืนดินเชียงใหม่ได้อาศัยอากาศเชียงใหม่หายใจได้อาศัยอาหารการกินที่นี่อยู่ที่นี่มีอะไรที่ท่านรู้สึกว่าท่านช่วยเชียงใหม่ได้ท่านต้องช่วยครับท่านช่วยเองไม่ได้ก็ไปเกาะเกี่ยวกับองค์กรต่างๆรับรองได้ว่าเราร่วมมือกันแล้วเมืองเชียงใหม่ไปได้ดีครับ นี่ครับก็วันนั้นที่เราไปกันเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยบาเกเชียงใหม่ที่เราไปเจอกันตรงแจ่งหัวรินเนี่ยนะครับไปกันแค่เพียง2คนครับ อยากจะเรียนนะครับว่าถ้าสิ่งที่ท่านทำถูกต้องเนี่ยแม้กระทั่งคนเดียวท่านก็สามารถชนะได้ครับ ตอนนี้มาถึงสำคัญที่สุดก็คือเรื่องตึกสูงหลายๆท่านเนี่ยพูดถึงเมืองเชียงใหม่ผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มฮักช่างเคียนเนี่ยได้เกิดขึ้นที่บริเวณช่างเคียนแล้วมีสมาชิกกันอยู่แต่ไม่ค่อยกระตือรือร้นหรอกครับเพราะว่าทุกคนในเมืองเชียงใหม่ก็ทราบดีว่าเป็นคนที่นิ่มๆนุ่มๆเรื่อยๆไม่ค่อยมีความเขาเรียกว่าไม่ค่อยชอบการประจันหน้าแต่ตอนนี้มันมาประจันกับเราแล้วนะครับเพราะว่าเทศบาลตำบลช้างเผือกเนี่ยอนุมัติตึกประเภทอย่างนั้นเนี่ยมาประมาณ 20 กว่าแท่งแล้วครับตอนนี้ขึ้นไปประมาณ10 แท่งแล้วของเก่าเนี่ยมีอยู่ประมาณ10 แท่งตอนนี้แถวย่านช่างเคียนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นบริเวณที่เป็นปอดชิ้นสุดท้ายและชิ้นสำคัญของเมืองเชียงใหม่อย่าลืมนะครับว่าดอยสุเทพดอยปุยเนี่ยเวลาอากาศดีๆเนี่ยจะไหลลงมา ลมจะพัดเข้ามาในเมืองนะครับเป่าเอาควันพิษออกไปแล้วในเมืองเนี่ยบางทีพัดเข้ามาเนี่ยอากาศพิษๆทั้งหลายเนี่ยจะมาถูกล้างด้วยบริเวณที่เป็นพื้นที่เขียวนะครับมีต้นไม้เยอะๆตอนนี้เทศบาลตำบลช้างเผือกเนี่ยอนุมัติไปแล้ว20 กว่าแท่งครับแล้วผมก็กำลังต่อสู้อย่าง ชนิดที่เรียกว่าเต็มที่นะครับแล้วก็เคยถูกขู่ด้วยแต่ไม่เป็นไรครับท่าน ต้องจำไว้อย่างหนึ่งครับเกิดมาตายหนเดียว อย่าหายใจรดโลกทิ้งไปวันๆถ้าเราหายใจแล้วเนี่ยเราทำประโยชน์แล้วเราถูกยิงตายแล้วไม่หายใจเนี่ยผมคิดว่าดีกว่าผมนอนไปนานๆไปจนกระทั่งอายุ80แล้วตายผมจะภูมิใจที่ถูกยิงตายคุณสืบนาคเสถียรยังต้องยิงตัวตายเพื่อปกป้องป่านับภาษาอะไรจะมีใครมาฆ่าเราตายเพราะเราปกป้องพื้นที่ของเราต้องเชิญเลยครับ นี่นะครับนี่คอนโดมาอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทำให้พวกเรากลายเป็น ผู้ซึ่งจะต้อง aggressive หลายคนบอกว่าทำไมแรง ไม่แรงไม่ได้ครับมันเหมือนกันชักเขย่อฟากหนึ่งเนี่ยเราต้องการ balance ให้อยู่ตรงกลางฟากหนึ่งมาดึงเราไปอย่างแรงส่วนเราเองเนี่ยเราจะเป็นจับเฉยๆเนี่ยมันต้านไม่อยู่เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงกลุ่มของเราไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเชียงใหม่อารยะกลุ่มเกย์การเมืองไทย กลุ่มฮักช่างเคียนพวกเราก็แรงครับเราจะต้องดึงและหวังว่าพวกเราเพื่อนๆที่อยู่หลายๆกลุ่มเนี่ยมาช่วยกันดึงหน่อยนะครับช่างเคียนเป็นพื้นที่สำคัญพื้นที่หนึ่งนะครับอย่าให้เปลี่ยนแปลงมากไปกว่านี้ครับ อ๋อแถมท้ายนิดหนึ่งนะครับเห็นแล้วจะได้ชื่นใจนะครับ ก็คือนางสาวเชียงใหม่ปรากฏว่าเป็นไปได้จะใดครับมาประกวดกันรอบสุดท้ายเนี่ยให้ใส่ชุดว่ายน้ำผมอยากจะถามพวกเราใจจริงๆว่าคนที่มาอยู่เชียงใหม่คนนำเข้าชาวเชียงใหม่คนเกิดเชียงใหม่โดยกำเนิดเนี่ยปรารถนาอยากเห็นสาวเหนือของเราเนี่ยถูกนำไปใส่ชุดแบบนี้ เรามีชุดล้านนาสวยงามเรามีวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามเหตุไฉนทำไมนางสาวเชียงใหม่ต้องแต่งชุดประเภทนี้ด้วยครับปีหน้าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการเคลื่อนไหวกดดันไม่ให้พวกคนที่ต้องการผลประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งขายชุดว่ายน้ำเนี่ยมามีอิทธิพลเหนืออารยธรรมวัฒนธรรมและหัวจิตหัวใจมาเหยียบย่ำหัวใจของพวกเรานะครับ เอาละครับสุดท้ายท้ายที่สุดนี้ก็ผมไปออกรายการวูดดี้เกิดมาคุยมีคนโทรศัพท์เข้ามาเป็นพันๆสายนะครับแล้วสิ่งที่ผมจะยืนยันกับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านก็คือว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยหลายคนเรียกผมว่าเกย์นทีสทร จะแปลว่าอะไรผมไม่รู้หรอกแต่ตัวผมเองผมแปลว่าเกย์นทีสู้ทุกเรื่อง ผมไม่หายใจรดโรคทิ้งไปวันๆครับขอบพระคุณครับ